ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mini World CREATA นะครับผม อยู่กับผมแอชโชเหมือนเดิม ในวันนี้แอชโชจะพามาล่าบอสหนอนทรายกันนะครับ บอสหนอนทรายนั้นจะโหดแค่ไหน เราไปรับชมกันได้เลย ขั้นแรกให้เราเตรียมอาวุธชุดเกราะต่างๆให้ครบก่อนนะครับ ผมแนะนำเป็นอาวุธตีไกลนะครับ หนังสติ๊กหรือธนูก็ได้ เพราะว่าบอสหนอนทราย หากเราเข้าไปใกล้ อาจจะโดนกินได้นะครับ และขั้นตอนที่สองให้เราทำการเดินเล่นที่ทะเลทราย จนกว่าพายุทรายจะเกิดนะครับ เดินผจญภัยไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ เมื่อพายุทรายมาแล้ว บอสหนอนทรายก็จะเกิดขึ้นนะครับผม นี่นะครับ บอสหนอนทรายมาแล้ว หากเราอยู่ไกลบอสหนอนทราย บอสจะยิงบอลทรายใส่เรานะครับ ให้เราทำการหลบดีๆ หากโดนขึ้นมา damage ค่อนข้างแรงเลย และมี buff ทำให้เดินช้าด้วยนะครับ แต่ว่าแอชโชใส่ชุดเพชร damage เลยเข้าแค่ ยี่สิบเอ็ด พยายามเล็งไปที่หัวนะครับจะได้ติด critical ทำให้เลือดของบอสเนี่ยลดลงเยอะมากๆ และอุปสรรคที่เราต้องเจออย่างคือพายุทรายนะครับ หากเรายืนเฉยๆ ตัวเราจะไหลไปแน่นอนนะครับผม เพราะว่าลมพายุทรายนั้นพัดแรงมาก ต้องพยายามเดินสวนพายุทรายเรื่อยๆนะครับ หากเรามีอาวุธตีใกล้และเข้าไปตีบอสจะทำ damage ได้สูง แต่ว่าบอสหนอนทรายเนี่ยก็จะตีแรงมากเช่นกันนะครับ และหากเราอยู่ใกล้บอสหนอนทราย เรามีโอกาสที่บอสจะเขมือบเราเข้าไปในปากแบบนี้ได้ด้วย และบอสจะเพิ่มเลือด สองร้อยห้าสิบ หน่วย โอ้โห บอสเคี้ยวเราสองรอบติดต่อกันเลยโหดมาก แต่หากบอสหนอนทรายจมทรายเหลว เลือดของบอสหนอนทรายจะลดรัวๆแบบนี้ทีละหนึ่งร้อยเป็นการฆ่าที่ง่ายที่สุดนะครับ เมื่อเราฆ่าบอสหนอนทรายเสร็จแล้ว บอสหนอนทรายก็จะ drop ปืนออกมาแบบนี้นะครับ ปืนใหญ่หนอนทราย ซึ่งเป็นไอเทมที่โหดมากๆนะครับผม จบไปแล้วนะครับสำหรับการล่าบอสหนอนทรายในครั้งนี้ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ไปล่าบอสหนอนทราย ก็อย่าลืมไปล่ากันนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย